ลูกกลอนบำรุงไก่ชนคุณม็อบบินดีตีแรงหน้าแดงขี้สวย และสมุนไพรหลังชนแก้ช้ำในคุณม็อบ
สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ครับผมมีมีดเหน็บนะครับ พร้อมฝักไม้ประดู่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถามไถ่กันมานะครับ ว่ามีมีดพร้อมฝักไม้ไหมก็วันนี้นะครับเพิ่งทำเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเล่มที่1กันนะครับ นี่ครับ เล่มที่1นะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับเป็นงานตีร้อนนะครับทิ้งผิวไฟนะครับ ทำขาวครึ่งใบนะครับ งานตีร้อน ชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ สันตรงเดะเลยนะครับ สันหนา7 มิลนะครับ ส่วนนะครับความยาวของใบมีดเล่มที่1นะครับอยู่ที่ 11.5 นิ้วนะครับ ความกว้างนะครับอยู่ที่ 2.1 นิ้วนะครับ ด้ามนะครับด้ามอยู่ที่ 6.2 นิ้วนะครับ นี่ครับด้ามทำมาจากไม้ประดู่รมดำนะครับ ปลอกคอเป็นปลอกสแตนเลสนะครับแล้วก็ อัดด้วยกาวอีพ็อกซี่นะครับ นี่ครับแน่นมากแล้วนะครับ แล้วแถมด้วยการตอกหมุดทองเหลืองนะครับ1จุดนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่เป็นฝักของเล่มที่1นะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเล่มที่2กันนะครับ นี่เลยครับเล่มที่2ครับ สวยงามมากนะครับ เหล็กแหนบเหมือนกันนะครับ ตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ความยาวนะครับ เล่มนี้จะยาวหน่อยนะครับความยาวอยู่ที่12นิ้วนะครับ1ฟุตนะครับ ความกว้างนะครับ 2.2 นิ้วนะครับสันนะครับ สันอยู่ที่7มิลเกือบ8มิลเลยนะครับ นี่ครับ ด้านซ้ายนะครับ ด้านขวานะครับ สันครับ ตรงเดะครับ ไล่ปลายนะครับ นี่เลยครับ ทุกเล่มนะครับราคาเดิมนะครับ 1,600 บาทนะครับ อันนี้เป็นฝักของเล่มที่2นะครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพรวมกันนะครับ เล่มที่3นะครับ นี่เลยครับเล่มที่3ครับ เล่มที่3นะครับยาวครับ 12.1 นิ้วนะครับ ความกว้างของใบมีดอยู่ที่ 2.2 นิ้วนะครับ สันโอสันนะครับสวยงามมากครับนี่เดี๋ยวดูมุมนี้ครับ เห็นไหมครับ ตรงเดะเลยนะครับ สันอยู่ที่8มิลนะครับ เหมือนเดิมครับด้ามนะครับไม้ประดู่ลมดำครับ ส่วนฝักครับฝัก ก็เป็นอันนี้ครับ แน่นนะครับไม่มีหลุดนะครับ ชุดละ 1,600 บาทนะครับ เล่มที่4นะครับ เล่มที่4นี่ก็ดูเหมือนจะใหญ่แล้วก็ยาวกว่าเพื่อนอีกนะครับ เล่มที่4ยาว เท่ากับเล่มที่3นะครับ 12.1 นิ้วนะครับ ความกว้างนะครับอยู่ที่ 2.2 นิ้วนะครับ สวยงามมากนะครับ สันก็อยู่ที่ประมาณ8มิลนะครับนี่ครับดูมุมนี้ครับ เก็บงานดีมากครับสันตรงเด๊ะเลยครับ เดี๋ยวจะทดลองใส่ฝักนะครับ ฝักก็เป็นฝักไม้ประดู่ครับสวยครับลายครับนี่ครับ ลายไม้ครับสวยมากครับ เขย่าดูไม่มีหลุดนะครับ เล่มที่5ครับ เล่มที่5ความยาวของเล่มที่5อยู่ที่ 12.8 นะครับ ยาวกว่าเพื่อนเลยนะครับ 12.8 นิ้วนะครับ สันก็อยู่ที่ 7 มิลครับ ความกว้างครับอยู่ที่ 2.2 ครับ แม่ตัวนี้ก็ ใหญ่ยาวครับสวยมากครับ น้ำหนักพอดีมือเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูฝักครับ ลายไม้สวยนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับ นี่ครับ ไม่มีหลุดนะครับ เวลาจะถอดนะครับก็ใช้หัวแม่มือดันด้านบนเนี่ยครับ นี่ครับ เล่มที่6นะครับคือเล่มนี้นะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ ก็ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ทักทายมาได้เลยนะครับ พร้อมฝักนะครับมีดเหน็บพร้อมฝัก 1,600 บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับย้ำนะครับเก็บเงินปลายทางครับ เพื่อความสบายใจของทุกท่านนะครับ ก็โอเคนะครับ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะครับอยู่ใต้คลิปนะครับทั้ง ID Line และเบอร์โทรศัพท์นะครับ สนใจก็เป็นเจ้าของนะครับทักทายมาได้ครับส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ